สาวไทยล้ำมากแม่ ไปลีกไหนก็ตัวท็อปตัวเท สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun เอายาวยาวลีกเกาลีกญี่ปุ่นลีกเยอรมันธันวานี้เชียร์กันยาวๆเลยทุกคน พี่โจมีโปรแกรมทั้งเดือนของทั้ง สาม ลีกมาฝาก ลีกเกาซานต้าสองเปิดประเดิมชุดใหม่คว้าชัยชนะไป เดือนนี้จะเจอใคร ส่วนน้องโมเมนั้นใครที่รอเชียร์เมื่อวาน ผิดหวังกันไปเต็มๆเหมือนพี่โจเลย ไม่เป็นไรวันเสาร์นี้ได้เชียร์น้องแน่ๆ ลีกญี่ปุ่นโอ้โหกำลังเร่าร้อน baby โปรแกรม เจ็ดถึงแปด เสาร์อาทิตย์นี้สาวไทยในลีกจะเจอใครบ้าง week นี้แล้วใครฮอตใคร top กันบ้าง ลีกเยอรมันน้องบีมก็ไม่น้อยหน้า ถึงแม้จะเปลี่ยนตำแหน่งหนูเหรอ ได้หนูก็ top เหมือนกัน ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ เราไปกันที่ซานต้าน้องสองก่อนเลย ว้าวว้าวว้าวประเดิมชุดใหม่น่ารักอ่ะฮุนไดนะคะ ก็แข่งประเดิมชุดซานต้า คว้าชัยเอาชนะ จี เอส Caltex ของซีวาไปได้ น้องสองของเรานะคะ ก็ทำคะแนนไป สิบสาม คะแนนเน่รับยอดเยี่ยมอีกแล้วครับท่าน โมมาทำไป สิบเจ็ด ดายอนได้ เอ็ม วี พี นะทำไป สิบเอ็ด ผลแข่งเมื่อวันที่ สาม นะคะ น้องสองเราก็เอาชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามโบสกอร์ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิบเก้า ด้านน้องโมเมนั้นเมื่อวานใครรอยกมือขึ้น ผมครับ รอใช่ไหม เขาบอกว่าน้องโมเมเนี่ยไปที่สนาม นั่นไง นั่งอยู่ข้างสนามแฮะโมเมธนัชชาของเรานะคะ ก็ถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้ว นึกว่าไฮพาร์ทจะโหด แต่ไม่โหดนะบอกเลย ให้น้องพักผ่อนก่อน เดี๋ยววันเสาร์ที่ เจ็ด นะคะ ก็จะได้เชียร์น้องกันแล้วนะ แล้วก็เจอกับเรสปาร์คด้วยทุกคน เมื่อวานนี้นะคะไฮพาร์ทแพ้เรสปาร์คไป ศูนย์ต่อสาม เซต ถ้าเกิดวันที่ เจ็ด ธันวานี้เลสปาร์คแพ้เราแล้วก็ โอ้โห โมเมเราดังระเบิดแน่ ๆ ทุกคน เจ็ด ธันวานะคะ บ่ายสองไฮพาร์ทเจอกับเลสปาร์คนะ สิบเอ็ด ธันวา ห้าโมงเย็นเจอกับ จี เอส Caltex สิบห้า ธันวา บ่ายสองเหมือนกันนะคะ น้องโมเมก็จะเจอกับฮุนไดเชียร์ใครดีนะ เชียร์น้องสองหรือเชียร์น้องโมเมดีล่ะ สิบเก้า ธันวา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ เจอกับ เอ ไอ Pepper ยี่สิบสี่ ธันวา สิบเจ็ด นาฬิกา เจอกับเฮียคิมพิงสไปเดอร์ และ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ห้าโมงเย็นเจอกับ ไอ บี เค Altos จัดการเลย ก็นี่เป็นโปรแกรมของน้องโมเมนะคะ ย้ำโปรแกรมของน้องสองกันอีกทีหนึ่งทุกคน นัดต่อไปน้องสองจะเจอกับ ไอ บี เค Altos นะ ล้างตาล้างตา วันที่ แปด ธันวาบ่ายสอง สิบสอง ธันวานะคะ ห้าโมงเย็นจะเจอกับเลสปาร์ค เจเมลกาวตีนะ สิบห้า ธันวาบ่ายสองจะเจอกับน้องโมเมนั่นเลย บอกแล้วให้เชียร์ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที เหมือนกันไหม ยี่สิบ ธันวานะคะ ห้าโมงเย็นจะเจอกับฮึงกุ๊กนะ พิงค์สไปเดอร์ของเฮียคิม ยี่สิบห้า ธันวาจะเจอกับ จี เอส Caltech และ ยี่สิบเก้า ธันวาบ่ายสองจะเจอกับ เอ ไอ Pepper แล้วก็พักเที่ยวปีใหม่แฮะ นี่เป็นโปรแกรมของทั้งลีกเกาหลีนะคะ ทั้งน้องสองแล้วก็น้องโมเม เราได้เชียร์สองคนแล้วนะ เราไปต่อกันที่ลีกญี่ปุ่น โอ้โห มาทางด้านลีกญี่ปุ่น เอส วี League นะคะ จบ week ที่แล้วสาวไทยนี่ล้ำมากบอกเลย ยังทำให้ญี่ปุ่นนี่อึ้งกับผลงานไม่หยุดนะแบบ so hot เมื่อน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งของเรา ก็ยังครองอันดับหนึ่งใน number one ปมรัว บล็อกเกอร์อีกแล้วครับท่าน ว้าวว้าวว้าวไม่แค่นั้นท่านผู้ชม อีกสองสาวของเราก็ฮอตไม่แพ้กัน น้องบุมบิ๋มชัชออนโมกศรีนะครับ กับน้องยูฟ่าตอนนี้ก็มีคะแนนรวมเกิน สองร้อย คะแนนทั้งคู่เลย และก็น้องบุมบิ๋มเรานี่นะทำคะแนนไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด คะแนน อยู่อันดับที่ เจ็ด แล้วก็ยังมียังปังไม่หยุดตบ สาม เมตรนี่เป็นอันดับหนึ่งของลีกด้วยนะ สุดยอดจริงๆ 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 ด้านน้องยูฟ่าบ้าพลังของเราทำคะแนนรวมไป สองร้อยสิบสาม คะแนนอยู่อันดับ สิบ นะครับ ก็นับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของสาวไทยเรานะคะทุกคน เราไปดูโปรแกรม เอส วี League กันนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดนะ เจ็ดแปด ธันวาคมนะคะ ดูซิสาวไทยของเราแข่งกับใครบ้าง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ อันนี้เวลาไทยนะทุกคนในตารางเนี่ยจะเป็นประมาณเที่ยง เจ็ดนาที แปดนาทีนะคะ ต่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งน้องแนนกับน้องนุกนิกนะคะ พี เอฟ ยู Blue Cat จะเจอกับเอสเตโมริวาเล่ฮิบารากิ ว้าวว้าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเหมือนกันน้องเตยควีนซีคาริยะจะเจอกับไซตามะอาเกโอเมดิก สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีน้องเพียว เอส อี ซี Red Rocket คาวาซากิอ่า มิซูบิชิไม่ได้คาวาซากิจะเจอกับคุโรเบะอควาเฟรี่ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีน้องบุ๋มบิ๋มวิกตอรินาฮิเมจิจะเจอกับโอกายาม่าซีเกิลและ สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีฮะทำไมเจ็ด เจ็ดนาทีน้องยูฟ่าอารันมาเล่ยามากาตะจะเจอกับซากะฮิซามิสึสปริงแล้วก็เที่ยงคู่สุดท้ายน้องไก่กุนมากินวิงจะเจอกับโอซาก้ามาเวลาสโอ้โห วิโจมี match schedule ของวอลเลย์บอลถ้วยจักรพรรดิจักรพรรดินีญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสี่ Emperor Cup แล้วก็ Empress Cup All Japan Championship Tournament มาฝากด้วยนะจ๊ะ แบ่งสายกันเรียบร้อยแข่ง สี่ วันติด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ธันวานี้เลย ก็ขอให้สาวไทยที่ได้ลงแข่งได้แข่งทุกวันจนถึงนัดชิงเลยนะ ฤดูกาลที่แล้วน้องเพียว เอ็น อี ซี ของเราคว้าแชมป์ไป ฤดูกาลนี้ก็ขอให้ได้แชมป์อีกนะครับ ป้องกันแชมป์ป้องกันแชมป์อ่ะเราไปต่อกันที่ลีกในเยอรมันของน้องบีม พิมพิชญาก๊กรัมของเรา ถึงแม้ว่าไปลีกเยอรมันครั้งนี้ จะเปลี่ยนตำแหน่งจากบีหลังไปเล่นหัวเสาก็แล้วแต่ แต่ว่าน้องของเราก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับโค้ชได้สำเร็จลงเป็น หก ตัวจริงแล้วนะครับ มาดูโปรแกรมของน้องเดือนธันวานี้กันนะคะ เจ็ดธันวา ยี่สิบสามนาฬิกาทุกคน ห้าทุ่มนะครับ ก็จะเจอกับนี่เลยพอสดัมในบุนเดสลีกานะ สิบธันวา ห้าทุ่มเหมือนกันนะคะ ก็จะเจอกับไดนาวิทนะคะ ถ้วย ซี อี วี นะ สิบสี่ธันวา ศูนย์นาฬิกาทุกคนอ๋อตาดำแน่นอนอ่ะ จะเจอกับนะคะ ทีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอส ยู เอช แอล ศูนย์นาฬิกาจะเจอกับซอลในบุนเดสลีกานะคะ ยี่สิบเอ็ดธันวาจะเจอกับสตุตการ์ดนะคะ ลีกบุนเดสลีกานะ และ ยี่สิบแปดธันวา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที จะเจอกับเดสเดนนะ ในบุนเดสลีกาเหมือนกัน นี่ก็เป็นตารางของน้องบีมนะ คร่าวๆคร่าวๆ ไว้พี่โจจะเอาผลการแข่งขันมาฝากอีกทีนะครับ เม้นมาเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้สาวไทยกันเยอะๆนะ ติดตามผลการแข่งขันของสาวไทยได้ทุกลีกทั่วโลกได้ที่ JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องทุกการช้อปปิ้ง ขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ น้องบีมนี่แข่งดึกไปนะทุกคน